เรื่องราวความรักของแดนและตานั้นกำลังเข้มข้นเลยนะครับ ตอนจบของความรักจะเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟังต่อได้เลยนะครับ นายนี่ชอบเล่นละครจังเลยนะ สมจริงซะด้วย คนถูกลากมาถึงลานจอดรถ บอกกับภรรยาข้างตัวที่กำลังเดินไปขึ้นฝั่งที่นั่งคนขับ ผมเล่นบางอย่าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ออกมาจากความรู้สึกของหัวใจนะครับ หมายความว่าไง จำที่ผมเคยบอกรักพี่มาหลายปีแล้วได้ไหม พูดไปด้วย คาดเข็มขัดนิรภัยไปด้วย น้ำเสียงของตาลพัฒน์นั้นก็ไม่ได้อึดอัด หรือว่าเขินอายมาก ยามเอ่ยถึงความรู้สึก ซึ่งเป็นเช่นนั้นมาตลอดตั้งแต่แต่งงาน โดยชอบแซวชายรุ่นพี่อยู่บ่อยๆ ยิ่งแดนทำท่าทางไปไม่ถูก ตาลเองก็ยิ่งชอบใจหนักด้วย เออเอิมอืม แดนยังจำคำนั้นได้อย่างแม่นยำ ถึงเขาจะไม่เคยได้เอ่ยปากถามไปสักทีว่า ไปรักเขาตั้งแต่ตอนไหน รักเขาตั้งแต่เมื่อไร เขาไม่รู้เลยก็เถอะ ทว่ามันก็กลับเป็นถ้อยคำที่ทำให้เขารู้สึกใจฟู ดูมีความสุขได้ทุกครั้งยามนึกถึง เพราะงั้นไม่ได้เล่นละครทั้งหมด มีความจริงซ่อนอยู่ในนั้น แน่ๆเลยคือความหึงหวง และความรำคาญใจที่พี่เนี่ยไม่ชอบพูดอะไรตรงๆ ถ้าไม่อยากกลับไปอยู่กับคุณธนาจริงๆเนี่ย ก็ช่วยชี้ความชัดเจนให้มันแจ่มแจ้งหน่อยสิครับ ฉันไม่ได้อยากกลับไป ก็หัดปฏิเสธสิครับ ไม่ใช่ทำตัวเหมือนกับว่าอะไรอาวรณ์ นี่ อะไร นี่อะไรครับ ถ้าผมไม่สะกิดตรงๆนะ พี่ก็คงไม่รู้ว่าจะต้องพูดลักษณะไหนกลับไปด้วยซ้ำผมว่า ชายรุ่นพี่เงียบไป พร้อมกับชะงักตัวเอง เพราะอยู่ๆตาลพัฒน์ก็เหมือนกับคนหงุดหงิดไม่พอใจขึ้นมา แดนไม่ได้พูดอะไร ปล่อยให้บรรยากาศสงบด้วยตัวของมันเอง เพราะกลัวว่าหากแทรกไปอาจทำให้หนุ่มรุ่นน้องใจร้อนขึ้นหนักกว่าเดิม ในวันสัมมนาที่เขาใหญ่ แขกที่แดนไม่คิดว่าจะมาปรากฏตัว ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ธนารัตน์คนดีคนเดิมอีกแล้ว เคียงข้างนักธุรกิจคนหนึ่ง ดูสนิทสนมกันมาก ขณะที่ตาลพอมองออกว่า คงไปหาดีลกับนักธุรกิจคนดังกล่าว ก่อนจะถึงการสัมมนานั่นแหละ จะได้มีเหตุผลตามสามีของเขามาที่เขาใหญ่ให้ได้ ฉันไม่ได้นัดเขามา แดนพูดกับคนข้างกาย ปกติไม่เคยต้องบอก พอดูแล้วว่า ตาลนั้นเป็นคนที่จะรับรู้ได้เอง พอเคยพูดแล้วว่าไม่คิดว่าจะกลับไปหาธนารัตน์ ไม่เคยมีเยื่อใยหลงเหลืออยู่แล้ว ความสัมพันธ์จบตอนไหนก็คือจบ แต่ก็ดูเหมือนว่าตาลนภัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจยากขึ้น และต้องการการพูดตรงๆ ครับ ผมเข้าใจ ได้เป็นข่าวอีกแน่ๆ ไม่พอใจเหรอ ให้ฉันพาพวกเขาออกไปจากงานไหม ยังไงทางเราเนี่ยก็เป็นฝ่ายจัด พี่จะบ้าได้ไง เขาเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของงานนะ เป็นลูกค้าของเราเหมือนกัน เดี๋ยวนายก็งอนฉันอีก ใช่ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรก แดนผู้เริ่มปรับตัวมองอะไรให้ลึกขึ้น โดยเฉพาะจิตใจ จึงได้รู้ว่าคำว่าไม่มีอะไร คำว่าโอเคสำหรับตาลพัฒน์นั้น ไม่ได้เป็นอย่างที่พูดเลย เป็นภรรยาไม่มีสิทธิ์หึงหวงหรอครับ ไม่ได้หมายความแบบนั้น แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ดี ก็ดีอะไร ก็ดีอะไรของนายอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ ครับครับ ยังไม่วายใช้น้ำเสียงกวนอารมณ์สามี ตาลพัฒน์คิดในใจว่าคงต้องทำอะไรให้แดนนั้นมีความเด็ดขาดขึ้นมาจริงๆสักครั้ง ความเงียบของแดนอาจไม่ใช่ความเกรงใจ หรือไม่ต้องการทำร้ายจิตใจทั้งหมด แต่เป็นเพียงการใช้ความสุขุมข่มอีกฝ่ายเอาไว้ โดยเฉพาะธนารัตน์ แต่ทางนั้นไม่ใช่คนยอมแพ้ต่อความเงียบงัน มันต้องตาต่อตาฟันต่อฟันต่อไป กระแทกไปให้จบๆถึงจะถูก ในคืนที่สองของการสัมมนาที่เขาใหญ่ จังหวะที่ตาลพัฒน์กำลังคุยกับแขกที่เข้างานเลี้ยงยามค่ำคืน ก็คอยแอบชำเลืองมองธนารัตน์ที่พยายามจะเข้าหาสามีตน ก่อนจะเห็นว่าทั้งคู่ลับสายตาไป เขาจึงตัดสินใจเดินตามออกไปด้วย คอยให้เลขานั้นคอยจับตามองสองคนนี้เอาไว้อยู่ก่อนหน้าแล้ว ภาพที่เขาไปเห็นพอดี บริเวณสวนในโรงแรมใหญ่ที่พัก ทำให้ตาลพัฒน์ไม่พูดอะไร เขามองคาดโทษไปยังสามีตัวเอง เพราะปล่อยให้คนอื่นมายืนกอดได้อย่างหน้าตาเฉย เขารู้สึกโมโหมาก พอทบทวนอะไรดีๆที่เกิดขึ้น ความรู้สึกที่เขารับรู้ได้ว่าในใจของแดนมีความเคลื่อนไหวบ้างแล้ว น้ำตาค่อยๆหลั่งไหลอาบแก้มขาวเนียนใสยังคนน้อยอกน้อยใจ จากปกติไม่เคยต้องรู้สึกว่าต้องเสียใจ แต่พอยามนี้ความคาดหวังนั้นกลับสูงขึ้น เมื่อไม่เป็นดั่งใจจึงนึกเสียใจ เขาไม่อยากฟังคำอธิบายจากปากสามีในตอนนี้ รู้อยู่ว่าเชื่อใจได้ มั่นใจได้ แต่พอบางครั้งก็รู้สึกเสียใจที่แดนนั้นไม่คิดทำอะไรให้ชัดเจน เหมือนคนอมพนามเอาไว้อยู่ในปากในคอ คนตัวเล็กเดินหนีกับห้องพัก และล็อกประตูห้องเอาไว้ แม้แต่เสียงของแดนก็ไม่อาจทลายกำแพงของตาลพัฒน์ในยามนี้ได้ ทางชายรุ่นพี่นึกเสียใจกับเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขารู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นว่าคนอ่อนกว่ามีน้ำตา บางทีอาจจะไม่ใช่ในฐานะสามี หรือเป็นเสมือนกับพี่ชาย แต่คงเป็นเพราะว่าเขาเริ่มตกหลุมรักภรรยาคนนี้ ในฐานะคนพิเศษของหัวใจไปแล้ว ความจริงจัง ความจริงใจ พูดความรู้สึกตรงๆของตาล ทำให้คนไม่อยากจะเชื่ออะไรในความรัก ยังแดนสนธยา อยากจะได้ไขว่คว้าความรักที่แอบมีให้เขามานมนาน เอาไว้แนบอกแนบใจ นาย จะไม่ฟังฉันจริงๆเหรอ เขาพูดผ่านบานประตู ไม่สนว่าใครจะเดินผ่านขึ้นมา แม้ว่างานเลี้ยงคืนนี้ยังคงไม่เลิกรา ไม่ได้มีอะไร ธนารัตน์เข้ามากอดและขอโอกาส มันเป็นจังหวะที่นายเนี่ยเข้ามาพอดี และก่อนหน้าฉันก็ปฏิเสธเขาไปแล้ว ยังไม่ทันจบ คนอยู่ข้างในก็เปิดประตูออกมา พอรักอีกฝ่ายมากเหลือเกิน ดังนั้นแต่ละพัดเพียงได้ยินแค่คำอธิบาย เขาก็พร้อมที่จะรับฟัง แล้วทำไมไม่รีบผลักออก ฉันคิดอยู่ว่าจะจบเรื่องนี้ยังไงให้เด็ดขาด ธนาจะได้ไม่ต้องมาคอยก่อกวน ไม่ต้องอยู่อย่างมีความหวัง และไม่ต้องป่วนชีวิตของเราสองคนอยู่แบบนี้ พี่ก็เลยให้เขากอด ไม่ถึงหนึ่งนาที นายก็เข้ามา เหรอ พูดได้ยังไง ไม่ถึงหนึ่งนาที ต้องให้เขากอดหนึ่งนาทีเลยหรือไงล่ะ ไม่ใช่ แต่ที่พูดมาเนี่ย ฉันไม่ได้โกหกนะ อดีตก็คืออดีต ส่วนนายเป็นปัจจุบันที่ฉันนั้นต้องการคว้า และรักษาเอาไว้ คนฟังชะงักไปชั่วขณะ ไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดแบบนั้น ออกมาจากปากของชายรุ่นพี่ที่เขานั้นแอบรักมานมนาน รู้ด้วยเหรอว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกยังไง มั่นใจแล้วหรือไงครับ ที่พูดออกมาแบบนั้นน่ะ เท่ากับว่าพี่ให้ความหวังผมมากกว่าเดิมเลยนะพี่แดน แดนเดินกลับเข้าไปในห้อง ส่วนตาลก็ถอยเท้า ก่อนจะถูกสวมกอดเอาไว้ หลังประตูได้ถูกปิดลง ได้ยินไหม เสียงหัวใจที่เต้นรัวของฉันน่ะ มันคือความรักใช่ไหม ทุกครั้งที่ฉันได้ยินนายบอกความรู้สึก แสดงความรู้สึกของนายออกมา ดวงใจดวงนี้ก็เต้นไวอยู่ตลอด มันเต้นไม่เป็นจังหวะ ฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ยิ่งตอนที่ฉันกอดนายเอาไว้ มันก็ยิ่งเต้นแรง มีคนเคยบอกฉันเอาไว้ว่า ยิ่งเราได้อยู่ใกล้คนที่เราชอบ เราได้อยู่ใกล้คนที่เรารัก เราจะรู้สึกตื้นตันเสมอ ต่อให้มันจะนานแค่ไหน เชื่อฉันนะตาล ตาลพัฒน์ไม่นึกแข็งข้อ เขาไม่ชอบปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยเฉพาะเมื่อแดนสนธยายอมรับความรู้สึกที่กำลังก่อตัวขึ้น โดยเฉพาะเมื่อยามสนธยานั้น ยอมรับความรู้สึกที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างงดงาม ไปกับเขาร่วมด้วย เขาก็พร้อมที่จะรับฟัง ฝ่ามือเล็ก ยกแตะวางบนแผ่นหลังกว้าง เอนใบหน้าซบอกแกร่งของอีกฝ่ายเอาไว้ ด้วยความรู้สึกชุ่มชื่นในหัวใจ เขาไม่คาดหวังแล้ว ไม่รอคอยให้อีกฝ่ายตอบกลับความรักกลับมา แต่ถ้ามันจะเป็นไปได้แบบนี้แล้วก็ เขาก็พร้อมที่จะรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุด วันต่อมากลายเป็นว่าไม่มีธนารัตน์อยู่ในการสัมมนาธุรกิจวันสุดท้าย พูดง่ายๆคือ ถูกไล่ออกจากงานไม่ให้เข้าร่วมนั่นแหละ แถมสถานที่ที่ขอเอาไว้ทำคอนเทนต์ยังต้องยกเลิกไปอย่างกระทันหัน ไม่สนอะไรทั้งสิ้น ทำไมทำขนาดนั้นล่ะครับ ฝ่ายภรรยาถามสามี เพราะอยู่ๆอะไรที่เกี่ยวกับธนารัตน์ก็คล้ายกับว่าจะถูกตัดจบไปเสียหมด แถมสปอนเซอร์ที่เห็นด้วย เรื่องสถานที่สนับสนุน การทำงานของธนารัตน์ยังเป็นนักธุรกิจใหญ่ไม่ต่างกัน แบบนี้แล้วแดนจะไม่เสียงานเหรอ แถมสปอนเซอร์ที่เห็นด้วยเรื่องสถานที่คอยสนับสนุนการทำงานของธนารัตน์ที่ยังคงเป็นนักธุรกิจใหญ่ไม่แตกต่างกัน แบบนี้แล้วแดนจะไม่เสียงานจริงๆเหรอ ก็สิ่งที่เกิดขึ้น มันทำให้ฉันรู้สึกว่านายจะทิ้งฉันไปไง ฉันก็เลยจบมันซะเลย จะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไร ที่ผมหมายถึงคือการพูดคุยให้เคลียร์ครับ ไม่ใช่ทำแบบนี้แล้วโยงไปหมดทุกอย่าง ไม่ใช่แค่คุณธนา แต่รวมถึงสปอนเซอร์ของคุณธนาเองด้วย เขาจะคิดยังไงล่ะ นี่มีเจ้าเดียวด้วยนะครับ ที่คอย support น่ะ ฉันไม่สน ก็นายเล่นทำท่าไม่เชื่อใจฉัน อยากจะเลิกอยากจะหย่ากับฉัน นี่ไง วิธีการจบปัญหาของฉัน สิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนรู้นะคุณภรรยา ฉันอาจจะเป็นคนที่พูดน้อยก็จริง แต่วิธีจบของฉันเนี่ยไม่สนว่าใครจะเดือดร้อน เขาก็เพิ่งรู้ว่าชายรุ่นพี่ที่โตมาด้วยกัน มีด้านน่ากลัวแบบนี้ซุกซ่อนเอาไว้อยู่ ไม่เคยเห็นเลยว่าแดนจะกล้าใช้วิธีนี้ เขาก็เพิ่งรู้ว่าชายรุ่นพี่โตมาด้วยกัน มีด้านที่น่ากลัวแบบนี้ซุกซ่อนเอาไว้อยู่ ไม่เคยเห็นเลยว่าแดนนั้นจะกล้าใช้วิธีนี้ จบการติดต่อกับธนารัตน์เพราะไม่ใช่เพียงแต่การปฏิเสธ แต่ยังหักหน้าธนารัตน์ร่วมด้วย หรือนายเนี่ยจะให้ฉันทำชื่อเสียงของธนารัตน์เสียล่ะ ฉันทำได้นะ ถ้าไม่ชอบขี้หน้าหมอนั่นขนาดนั้นนะ พอแล้วครับ ไม่ใช่ผมไม่ได้อยากทำให้เขาเป็นแบบนั้นสักหน่อย รีบปรามสามีเอาไว้ เขารู้แล้วแหละว่านิสัยที่ซุกซ่อนของแดน เป็นด้านมืดที่ใครนั้นก็คงฉุดไม่อยู่ หลังจากงานสัมมนาหนึ่งเดือน แดนก็ตัดสินใจลาเพื่อให้เวลาฮันนีมูนกับภรรยาสุดที่รัก คนที่เขารู้แล้วว่าจะวางมือวางชีวิตไว้อย่างไร้ข้อกังขา หนุ่มรุ่นน้องที่โตมาด้วยกันคนนี้ ไม่เคยเลยทำให้เขามีความรู้สึกคิดมาก หรือสงสัยในความรักที่ผ่านมาเนิ่นนาน เวลาก็บอกอยู่แล้ว ที่เหลือก็แค่ปล่อยไปตามหัวใจที่มันเรียกร้อง พี่ลาสองเดือนเลยเหรอครับ คนมาถึงห้องพักเพิ่งรู้ว่าสามีโอนงานให้เลขา และคนที่บ้านคอยจัดการ ทำไม อยู่กับสามีคนนี้อึดอัดนักหรือไง พูดอะไรของพี่ครับ จะอึดอัดได้ยังไงล่ะ แต่ลางานสองเดือนโดยไม่บอกผมก่อนเลย เซอร์ไพรส์ไง ดีไหมอยู่กับนายสองเดือน เราอยู่ด้วยกันสองคนบนเกาะแห่งนี้เลยนะ ดีใจส่วนดีใจ แต่มันนานมากเกินไปในช่วงเวลาลางานนะครับ พี่แดน ยังไม่ไหวเลิกตำหนิ และมันทำให้แดนต้องก้มลงไปจุ๊บเบาๆ ยังริมฝีปากบางให้หยุดพูดถึงเรื่องงาน เพราะไหนๆก็อยู่ด้วยกันท่ามกลางมหาสมุทรแสนสวย บรรยากาศชวนให้หวานซึ้งเสียขนาดนี้ คนเขินอายที่ถูกจูบรีบมุดหน้าหลบทันที จากนั้นกลับเข้าไปในห้อง หากยืนอยู่ตรงระเบียงแบบนี้มีหวังว่าได้เป็นลมล้มตึงไปแน่ เพราะสัมผัสของคนที่รักชวนจักจี้เสียมาก เดี๋ยวหนีไปไหน ฉันยังไม่ได้สะสางเรื่องวันสัมมนาเมื่อเดือนก่อนเลยนะ ชายสามีดึงตัวภรรยาเอาไว้พร้อมกับโอบกอดให้นอนลงบนเตียงพร้อมกัน สะสางอะไรครับ พูดเหมือนกับว่าผมเนี่ยมีความผิด มีสิ ใครใช้นายไปโปรยเสน่ห์ใส่นักธุรกิจต่างชาติคนอื่นล่ะ ฉันว่าที่มันยอมเซ็นชื่อลงทุนด้วยเนี่ย ก็คงเพราะว่านายไปยิ้มยั่วยวนมันแน่ๆใช่ไหม จะเดวิดไบรอันฉางฟงลิคุระ แทบทุกชาติอยู่แล้ว คุยกระหนุ่งกระหนิงดีเหลือเกิน ไม่ได้กระหนุ่งกระหนิงนะครับ บางคนก็เพื่อนผมนะครับพี่ ทำไมถึงมีจับไหล่จับแขน จับหัวด้วยไม่ทราบ อย่าบอกนะว่าพี่เนี่ย ตึงๆกับผมทั้งเดือน พอเรื่องแค่นี้ <laughs> แค่นี้เหรอ นายเป็นเมียฉันนะ ก็ ก็ ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ไม่ทันจะได้พูดต่อ ปาก็ถูกประกบแนบแน่นอีกครั้ง แถมคนตัวสูงยังทิ้งน้ำหนักตัว ลงมาทับแนบสนิทให้ร่างกายได้ประสานกัน เรียกไฟในกายเข้าไปอีก รสจูบเริ่มทวีความร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนตาลต้องส่งเสียงครางในลำคอออกมาอย่างพึงพอใจ โดยที่เขานั้นไม่รู้ตัวเลย ยกแขนสองข้างขึ้นไปคล้องคอ ก่อนที่จะจูบตอบรับเป็นครั้งแรก มันเป็นไปเองตามธรรมชาติจัดสรร ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น ก่อนจะรีบเรียกสติตัวเอง เอียงหน้าลงฟุบกับหมอนด้วยความเขินอาย อะไรกัน เมื่อกี้ยังจูบตอบอยู่เลย ก็ผม อะไร ผมอะไร อย่ามาแกล้งนะสิครับ แล้วมือพี่จับตรงไหนอยู่เนี่ย ร่างกายภรรยาของฉัน ยังไงก็ต้องเป็นของสามีอยู่ดี จับมาได้หรือไง ไม่รู้ครับ ลุกขึ้นเถอะ แน่ใจเหรอ ว่าไม่อยากให้ต่อ แดนส่งเสียงถามคนใต้ล่าง กระซิบข้างใบหูด้วยเสียงแหบพร่า ชวนฟังแล้วมวนท้องไม่น้อย เขาเคลื่อนมือไปตามร่างกายของภรรยา มองดูความพึงพอใจผ่านสีหน้าของหนุ่มรุ่นน้อง ก่อนจะจูบเข้าข้างแก้มเบาๆ และตามมาด้วยจะหลดปากลงไปบนหน้าผากมน นายหน้าแดงขนาดนี้แล้วนะ ไหนบอกมาสิว่า รักฉันหรือเปล่า ก็รู้อยู่แล้วนี่ครับ ตอบหน่อยสิ ฉันอยากได้ยิน แดนยังคงไม่เลิกข่มจูบ ในยามนี้มันลากต่ำลงมาตามลำคอ และไหปลาร้า จนคนอ่อนกว่าต้องกลืนน้ำลาย ด้วยร่างกายนั้นแทบแตกเป็นเสี่ยงๆ ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว มือไม้ก็เกาะกุมกายสามีเอาไว้ รักสิครับ ก็ก็รักมาตลอด ตอบติดขัดเพราะเสียงแทบจะถูกสัมผัสสามีกลืนกินเข้าไป ทางคนได้ยินเสียงหยุดเล็กน้อย เปลี่ยนจากการแกล้งมาเป็นมุมที่อ่อนโยน ลูบหน้าผากมนเบาๆ และลงไปหอมแก้มอย่างช้าๆ เพื่อประโลมลดความตื่นเต้น ลดความกลัวของอีกฝ่าย ฉันก็รักนาย ไม่ว่าฉันจะผ่านความรักมากี่ครั้ง แต่นายจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้ทั้งหมดของฉันไป ความรักหัวใจร่างกายนี้ ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยนะครับ คุณภรรยา มันจะเป็นของคนที่รักฉันมาโดยตลอด ในช่วงเวลาที่นายเฝ้าแอบรักฉัน ฉันจะตอบแทนด้วยความซื่อสัตย์รักเดียวของนายตลอดไป ตาล นายจะไม่ทิ้งฉันไป ในวันที่ฉันรักนายหมดหัวใจแบบนี้ใช่ไหม ไม่มีวัน ไม่มีวันที่ผมเนี่ยจะทิ้งใจตัวเองครับ เขารู้ว่าแดนบาดเจ็บสาหัสกับความรักของธนารัตน์เพราะว่าถูกอีกฝ่ายทรยศ ถูกหักหลังด้วยความเชื่อใจ ถ้าผมทรยศพี่ ก็เท่ากับว่าฆ่าตัวเองทิ้งเหมือนกัน พี่แดน พี่เป็นสุดที่รัก เป็นรักแรกและรักสุดท้ายของผม พูดจบครั้งนี้ ตาลพัฒน์ยกตัวเองขึ้นมาเล็กน้อย แนบหน้าผากจรดกับหน้าผากสามี ปล่อยให้ดวงตาได้สบกัน ได้สื่อความหมายจึงความปรารถนาอันลุ่มลึก ก่อนที่ห้วงเวลาแห่งความหวานจะบังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหมือนคลื่นลมทะเลที่มีจังหวะของมัน ตามแรงปรารถนาในกาย มอบความสุขทางใจผ่านกายา ผ่านสัมผัสแนบเนื้อแนบชิดกันเอาไว้ ฝ่ามือไม่ทิ้งห่าง แม้แต่เสียงลมหายใจ มันเป็นการกระซิบความรักอยู่ทุกอนูในชีวิต เป็นหนึ่งคำสาบานว่าความรักที่มาดามใจครั้งนี้ จะรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุด ให้มากกว่าความรักของตาลพัฒน์ที่มอบให้ เรื่องราวความรักของตาลพัฒน์และแดนสนธยาก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ